ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องครับวันนี้มีรถสภาพสวยๆครับมาฝากพี่น้อง โตโยต้า mighty ครับปี สี่สิบเอ็ด นะครับโป่งหน้าหลังราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับฝากพี่น้องที่รับชมอยู่อยากจะได้รถนะครับเขาหัวเขาสวนนะครับ แกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรครับรถคันนี้ พอใส่งานครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับผม เปิดในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่ครับผม นี่คือรอบคันครับผมนี่ครับ โตโยต้า mighty ปี อ่า สี่สิบเอ็ด ครับ โป่งหน้าหลัง สภาพภายนอกก็ พอดูได้ครับนี่ครับผม นี่ครับนี่คือ ด้านท้ายครับ ป้ายทะเบียนบอยไม้วอแหวนหกหกแปดเจ็ดครับทะเบียน กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับผม นี่คือรอบคันครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรอบคันก่อนครับ นี่ครับผม นี่คือสภาพเครื่องครับผม ตอนนี้ก็มีเปลี่ยน เปลี่ยนตอนนี้นะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแยกครับพี่น้องไล่ระบบไฟต่างๆไล่ระบบไฟครับไฟออกทุกจุดครับ นะครับตอนนี้ก็ ที่ที่เปลี่ยนนะครับก็มีนี่ครับผม เปลี่ยนแยกน้ำมันนะครับ ส่วน ตัวสายก็ยังบ่ทันได้เอาเสียบใส่ในระบบครับเปลี่ยนแยกน้ำมันครับ สำหรับเครื่องก็พอใส่ครับตัวนี้ครับผม เครื่องก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเครื่องครับ เป็น โตโยต้า mighty ปี สี่สิบเอ็ด ครับ เป็นเครื่อง สอง แอล สองจุดห้า ครับ มีซึมขอบนิดนึงแต่ก็ไม่รั่วครับ น้ำบกหัวครับผม น้ำก็ยังมีอยู่ครับ นะครับน้ำแต่ว่า ตรงด้านขอบครับด้านด้านขอบมีซึมเล็กน้อยนะครับมีแค่จุดเดียวครับที่ซึมหม้อน้ำครับผม เป็นหม้อน้ำเดิมหม้อน้ำเหล็กครับ นี่ครับผม นี่ครับน้ำยังไม่รั่วครับน้ำไม่ไม่รั่วครับแต่ว่าก็ก็มีรอย มีรอยซึมครับตรงตรงขอบครับแค่จุดเดียวสำหรับหม้อน้ำ ครับ อ่าปิดหม้อน้ำ คานก็ยังเป็นคานเดิมครับผมคานเดิมๆนะครับ ข้างหน้าไม่มีรอยชนครับ นะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ปกติ ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ไม่รั่วครับ นี่ครับปั๊มเบรกคลัตช์ใช้ได้โอเค พวกแผ่นเพจสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครับ ที่มีเปลี่ยนครับเปลี่ยนก็คือแยกน้ำมันนะครับตัวนี้ครับเปลี่ยนใหม่ครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถก่อนมานะครับ กระจก กระจกเป็นกระจกมือหมุนครับ ฝืดๆอยู่ครับผม ที่ล็อกก็ยังใช้ได้ครับ เป็นกระจกมือหมุนครับ ขึ้นลงสุดครับผมนี่ครับ ฝืดๆนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกบานครับผม นี่ครับ ขึ้นลงพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับ ตัวนี้ห้าเกียร์ครับ บวกกับหกถอย เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ครับ ไม่หลุดนะครับ คอนโซลหน้าครับก็โอเคครับผม ไฟออกทุกจุดครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่คือสภาพภายในครับ เครื่องเสียงไม่มีครับ คอมแอร์อะไรมีครบนะครับ แต่ว่าแอร์ไม่เย็นครับ แต่ต้องไปไล่ระบบใหม่ครับ นี่สภาพภายในครับผม ส่วนกระจกก็ยังไม่แตกครับ ด้านข้างก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนข้างในครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราคอยคอยมาฟังสตาร์ทเสียงครับผมด้านหลังนะครับ เบาะก็อาจจะมีขาดตามอายุการใช้งานครับ ตัวนี้ปียังไม่ลึกครับ ปีสี่หนึ่งครับ นี่เป็นตัวรถ ตัวรถอีกรอบนึงครับผม นี่ครับ สีก็สีทำมาแล้วเป็นสีโปหนานิดนึงนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ครับ นี่ครับมาดูยางครับ นี่ครับ ยางสองหนึ่งห้าครับ ตัวนี้ขอบสิบห้าขอบเป็นขอบมิสู้ครับผมนี่ครับ ยางก็พอใช้งานเบิ่งในซุ้มล้อด้วยครับ ซุ้มล้อก็โอเคครับผมนะครับ คัดซีไม่ผุไม่ดามนะครับพอมีดามครับผมอ่ามาดูคัดซีข้างล่างครับ ด้านล่างครับคัดซียาวๆไปเลยคัดซีครับผม ไม่ผุไม่พังครับบ่มีดามครับผม นี่คือคัดซีครับ ซุ้มล้อก็โอเคครับนะครับ ยางสิบยางขอบสิบห้าครับ ยางสองหนึ่งห้านะครับแหนบครับผมดูแหนบครับก็ยังโอเคดูด้านหลังด้านหลังครับดูด้านหลังครับล้ออะไรไม่มีครับ ข้างล่างก็ยังไม่ผุครับแหนบตัวนี้แหนบเสริมครับแหนบเสริมมากครับพี่น้องครับแหนบเสริมมาแล้วก็โช้คเสริมครับนี่ครับอันนี้คือด้านล่างครับ ก็ยังไม่ผุครับด้านล่างครับผมฝาท้ายก็อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดนึงครับผมตัวนี้ครับนะครับแต่ก็ปิดเปิดปิดได้สบายฝาท้ายครับเดี๋ยวมาดูซุ้มล้อผู้โดยสารครับนี่ครับโอเคครับผมคัดซีโอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ดูประตูฝั่งผู้โดยสารครับ นี่ครับผม มีที่ล็อก ที่ล็อกเปิดปิด นะครับมือหมุน มือหมุนครับผม มือหมุนก็ยังฝืดๆอยู่ครับ อ่าขึ้นลงได้สบายครับนี่ครับ จบครับ นี่ทะเบียนครับ ทะเบียนพรบ ปีหกหกครับผมนี่ครับ อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้าครับ ตรงหัว นี่ครับคอนโซลด้านหน้าโอเคที่เก็บเอกสารยังปิดล็อกได้ครับ นี่ครับพื้น ดูครับดูด้านในด้านหลัง ผู้โดยสาร ก็ประมาณนี้ครับ นะครับเบาะก็อาจจะมีรอยขาดนิดนึงนะครับ สำหรับเบาะผู้โดยสาร ส่วน ตรงหัวเก๋งก็ยังไม่ผุนะครับไม่ผุไม่ขาดนะครับก็ยังใช้ได้ปกติ นะครับผม ประตูปิดสนิทครับ แน่นทุกบานครับผม คิ้วเป็นคิ้วไฮลักซ์วีโก้ครับคิ้วแต่งมากครับผม นี่ครับนี่ก็คือสภาพ โดยรวมครับ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องได้ได้มาฟังเสียงเสียงเครื่องครับผม นะครับอาจจะสตาร์ทได้ไม่นานเพราะว่าตัวนี้เพิ่ง ไล่ระบบน้ำมันอยู่ครับ สายแยกน้ำมันก็ ถอดออกครับเอา เอาตัวแยกน้ำมันใส่ใหม่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง เปิดระบบอยู่ครับอ่าสตาร์ทให้หน่อยอาจารย์ฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ นี่คือเสียงเครื่องครับ อ่าดูน้ำครับหม้อน้ำมีดันไหม อ่าหม้อน้ำก็วนดีครับนี่ครับผม หม้อน้ำ นี่ครับ หม้อน้ำก็โอเคอยู่ครับ สำหรับตัวหม้อน้ำ เครื่อง ก็จะมีเสียงนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้ครับ เบิ่งครับว่ามีไอไหมครับผม มีไอไหม ไม่ไอครับผม ไม่มีไอครับ ไม่ไอไม่สวนไม่ดัน นะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ใช้ได้ปกติ อ่าไฟเลี้ยวหน่อย ไฟเลี้ยวออกครับเอาไฟตาด้วยลูก ตาด้วยนี่ครับ ไฟออกทุกจุดครับ ไฟเลี้ยวฝั่งนู้นหน่อยไฟเลี้ยวฝั่งนู้นหน่อยครับผม ไฟเลี้ยว ซ้ายขวา อ่า ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ลูก อ่า เดี๋ยวไฟท้ายครับ ทีนี้มาดูไฟเลี้ยวข้างข้างหลังด้วย นะครับผม อืมฝั่งทางนี้ โอเคครับ ไฟออกทุกจุดครับ เลี้ยวซ้ายขวา โอเค ปิดเลยลูกฮาซันครับ ปิดเลย นี่ครับ นี่คือสภาพเครื่องครับผม โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจครับผมในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ฝากพี่น้องที่รับชมทั้งช่องครับ ที่อยากได้รถ โตโยต้า mighty ครับ ตัวนี้ปี สี่หนึ่งครับ